สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรับชมข่าวสารกรมการศาสนาจาก DRA News Station ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีรับผ้าไตรและพระฉายาลักษณ์พระราชทาน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์และพิธีสืบดวงพระชะตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั่วประเทศค่ะ วันที่ หก กรกฎาคม นายวีระ โรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้เป็นประธานในพิธีรับผ้าไตรและพระฉายาลักษณ์พระราชทาน ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ กรุงเทพมหานคร โดยได้มีผู้บริหาร ข้าราชการ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเข้ารับผ้าไตรและพระฉายาลักษณ์พระราชทาน เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ และพิธีสืบดวงพระชาตาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั่วประเทศ ในส่วนกลางได้จัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที ณ วัดยานาวาเขตสาทร และในส่วนภูมิภาค ได้ขอความร่วมมือของจังหวัด คณะสงฆ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคมร่วมกันจัดพิธีดังกล่าว เช่นกันใน เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดละหนึ่งแห่ง ซึ่งสถานที่ตามที่จังหวัดได้กำหนดจัดขึ้น ในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวีระได้กล่าวว่าพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์และพิธีสืบดวงพระชะตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างขวัญและกำลังใจให้พระสงฆ์นิกรที่เป็นพุทธศาสนิกชน ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้สังคมเกิดความสงบ ร่มเย็น มีความสันติสุข ความสามัคคี ปรองดอง ด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตามโบราณประเพณี โดยได้มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทั้งนี้การเจริญพระพุทธมนต์เนื่องด้วยนพเคราะห์ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันภัยพิบัติ กำจัดอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก่อให้เกิดความสุขความสวัสดีและความเจริญรุ่งเรือง เกิดสิริมงคลทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น สร้างขวัญและกำลังใจอันเป็นพลังในการเสริมสร้างคุณงามความดี สร้างความสมานฉันท์ให้กับชุมชน สังคมและประเทศชาตินอกจากนี้ยังได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ปฏิบัติธรรม ถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดยานาวาเขตสาทร กรุงเทพมหานครพิธีรวมพลังทางศาสนามหามงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ปฏิบัติธรรมถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดยานาวาเขตสาทร กรุงเทพมหานคร พิธีรวมพลังทางศาสนามหามงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ นันทอุทยานสโมสร ฐานทัพเรือกรุงเทพ และจัดพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎก ฉบับสำหรับประชาชนตอนว่า ด้วยพระสูตร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจำนวน สี่พัน เล่ม ถวายแด่คณะสงฆ์ และมอบให้กับองค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนา หน่วยงานต่างๆ โดยผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด เจ็ด เก้า สาม กระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้ร่วมกับวัดไตรมิตรวิทยารามค่ะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องด้วยนพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบเก้า พรรษาวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานายพงศักดิ์เสมสันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องด้วยนพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องด้วยโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบเก้า พรรษาในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครโดยได้มีนายกฤษยพงศ์สิริอธิบดีกรมการศาสนาองค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนเข้าร่วมในพิธีกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ร่วมกับวัดไตรมิตรวิทยารามได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องด้วยนพเคราะห์ในครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องด้วยโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบเก้า พรรษาวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับพระสงฆ์นิกรที่เป็นพุทธศาสนิกชน ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ให้สังคมได้เกิดความสงบร่มเย็นและสันติสุข ด้วยการนำหลักธรรมจากบทเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิตประชาชนได้มีความสามัคคีปรองดอง ด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทั้งนี้การเจริญพระพุทธมนต์เนื่องด้วยนพเคราะห์ได้มีวัตถุประสงค์ เพื่อป้องกันภัยพิบัติ กำจัดอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก่อให้เกิดความสุข ความสวัสดี และความเจริญรุ่งเรือง เกิดสิริมงคลทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น สร้างขวัญและกำลังใจอันเป็นพลังในการเสริมสร้างคุณงามความดี สร้างความสมานฉันท์ให้กับชุมชนสังคมและประเทศชาติ มาต่อกันที่ข่าวของนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งได้เข้าร่วมในการร่วมรณรงค์เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม นายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยผู้บริหารและน้องๆ นักศึกษาจิตอาสาจากมหาวิทยาลัย สถาบันการอาชีวศึกษา ชุมชนและคนพิการ จากสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันรณรงค์เชิญชวนประชาสัมพันธ์ในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี สื่อมวลชนที่ทำเนียบรัฐบาล โดยนักศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และสถาบันการอาชีวศึกษาได้มาชวนเพื่อนๆทำดี เป็นจิตอาสาออกช่วยเหลือซ่อมสร้างชุมชน วัด ศาสนสถานทั่วประเทศตลอดพรรษา ตัวแทนชุมชนรณรงค์ถวายสังฆทานที่มีคุณภาพแด่พระสงฆ์ พร้อมกันนี้ยังได้แจกแผ่นพับ องค์ความรู้และกิจกรรมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นสามภาษาคือภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ พร้อมได้จัดแสดงบัตรอวยพรวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาด้วย ในโอกาสนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เขียนข้อความและลงนามในการ์ดเผยแพร่องค์ความรู้และหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง และอริยสัจสี่เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นข้อความว่าขอให้ทุกคนนำสู่การปฏิบัติด้วย บ้านเมืองสังคมจะสงบสุขด้วยธรรม ในวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ร่วมกับคณะสงฆ์องค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาและภาคเอกชน ได้จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และตลอดพรรษา ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จึงขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยมิติศาสนา น้อมนำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติเพื่อความสุขแก่ตนเอง ครอบครัวสังคมและประเทศชาติ อาทิการเข้าวัดปฏิบัติธรรม สืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา ตั้งแต่พิธีหล่อเทียน ถวายเทียนและเวียนเทียน รักษาศีล ลดละเลิกอบายมุข งดเหล้าเข้าพรรษาถวายเป็นพุทธบูชา ประดับธงธรรมจักรในหน่วยงานหรือตามความเหมาะสม สำหรับกิจกรรมในส่วนกลางนะคะ กรุงเทพมหานครได้ประกอบไปด้วย หนึ่ง พิธีหล่อเทียน เก้า ต้นในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สอง พิธีทำบุญตักบาตร พิธีแห่เทียนพรรษาและปล่อยขบวนรถไหว้พระเก้าวัด สืบสิริสวัสดิ์เก้ารัชกาลในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนครสาม พิธีเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชาในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดปทุมวนาราม ส่วนภูมิภาคนะคะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัด ภาคราชการและภาคเอกชน องค์กรเครือข่ายได้ร่วมกันจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามความพร้อมของแต่ละจังหวัด รวมถึงกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนไทย สิบห้า จังหวัดที่มีชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนกับพุทธศาสนิกชนในประเทศอาเซียน ร่วมตักบาตรสองฝั่งโขง เวียนเทียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง หรือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด วัดและพุทธสถานทุกแห่งทั่วประเทศ ปิดท้ายกันที่ข่าวของคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการแต่งตั้งให้นายอรุณบุญชม เป็นอามีรุลฮัจญ์ค่ะ ทำหน้าที่นำพี่น้องชาวมุสลิมไปประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ นายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเร็วๆนี้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแต่งตั้งนายอรุณบุญชมรองประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นอามีรุลฮัจญ์ตามที่พระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กำหนดไว้ เนื่องจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้แจ้งว่าเทศกาลฮัจญ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุฬาราชมนตรีไม่สามารถเดินทางไปเป็นอามีรุลฮัจญ์ ซึ่งการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ชาวไทยจะมีอามีรุลฮัจญ์หรือหัวหน้าคณะผู้แทนฮัจญ์ทางการทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนฮัจญ์ทางการของประเทศไทยได้นำชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลามเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณเมืองมักกะประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเริ่มเดินทางในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นอกจากนี้ยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมดูแล และอำนวยความสะดวกแก่ชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลาม เป็นผู้ประสานงานในการปฏิบัติงานของคณะเจ้าหน้าที่ ของส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการด้วย นายวีระได้กล่าวต่อว่าส่วนการดำเนินการในส่วนของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้แสวงบุญที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ ทางกรมการศาสนาได้ดำเนินการตามแผนงานและตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ ทั้งในเรื่องของการเช่าที่พัก การอำนวยความสะดวกเรื่องเที่ยวบิน และการเตรียมการยื่นขอวีซ่าให้กับผู้แสวงบุญที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ โดยได้มีการติดตามและรายงานผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการรายงานข่าวสารกรมการศาสนาจาก DRA News Station ค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สามารถติดตามรับชมได้อีกครั้งได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ